ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นกิจกรรมลอยกระทงเนี่ยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนกำลังหาอยู่ตอนนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนหานะครับว่าสามารถหาได้จากจุดไหนนะครับเนาะหาได้ยังไงนะครับหนึ่งวันสามารถรับได้เป็นร้อยหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะบอกแบบละเอียดนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้โทเค็นนะครับเนาะเพื่อไปแลกชุดฟรีๆนะครับเนาะไปแลก skin machete ฟรีๆนะครับแล้วก็แลก skin มีดฟรีๆนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องมีโทเค็นตัวนี้เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือหาแล้วมันได้น้อยนะครับเนาะไปแลกของได้ไม่ทันใจนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับเนาะว่าต้องหายังไงต้องทำยังไงนะครับเนาะแล้วก็มีจุดไหนบ้างนะครับเนาะที่สามารถรับโทเค็นได้อีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง แล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตรเกรน่ามูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณห้าร้อยเพชรเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของอีเวนต์นะครับเนาะหรือว่าเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมลอยกระทงนะครับเนาะเดือนเพ็ญวันที่สองเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะกิจกรรมก็มีอยู่ว่านะครับเนาะก็คือจะมีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะเล่นได้ต้องมีโทเค็นนะครับเนาะถ้าไม่มีโทเค็นจะไม่สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะถึงจะสามารถแลกชุดได้แลกของฟรีได้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเข้ามานะครับเนาะก็ได้รับของฟรีไปเลยนะครับเนาะก็อย่างที่เขาบอกนะครับว่าวันที่ห้านะครับ login รับได้เลยนะครับเนาะในส่วนของกระเป๋าเป็ดน้อยสีเหลืองตัวนี้นะครับเนาะ login เข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะก็เราสามารถ login เข้ามารับได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแค่เข้าเกมมาก็รับไปก่อนเลยนะครับเนาะในส่วนของกระเป๋านะครับน้องๆที่แบบว่าไม่มีขายด้วยนะครับเนาะ skin กระเป๋าตัวนี้นะครับก็รักษาไว้ให้ดีๆนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นของ rare ในอนาคตก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมแจกชุดนะครับเนาะแจก skin machete แจก skin ice wall นะครับเนาะแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับวงน้องก็เป็นหมวกปลาวาฬนะครับเนาะแล้วก็หมวกน้องช้างของเรานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ก็มีเงื่อนไขนะครับก็คือต้องได้ไปหาโทเค็นนะครับเนาะมา แลกเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรม Booyah นะครับเนาะเพื่อรับกระทะฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะเพื่อรับมีดฟรีๆนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็ง่ายทีเดียวนะครับวงน้องถ้าเราอยากได้อะไรนะครับเนาะต้องหาโทเค็นให้ได้อย่างนั้นนะครับวงน้องก็คือยกตัวอย่างนะครับเนาะก็คือซุดนะครับเนาะก็ต้องได้หาโทเค็นนะครับเนาะสิบโทเค็นนะครับเพื่อมาแลกซุดนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะอยากได้ ice wall ก็ต้องได้หาโทเค็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ พูดง่ายๆก็คือไปหาโทเค็นตามที่เขากำหนดมาเพื่อมาแลกของฟรีในจุดนี้นะครับเนาะก็จุดนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับเนาะถ้าเรามีโทเค็นนะครับวงน้อง แล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ซุดตัวนี้อยากได้ ice wall ตัวนี้นะครับอยากได้ machete ตัวนี้นะครับหรือว่าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนหาละกันนะครับเนาะก็คือของรางวัลเรารู้แล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนหาโทเค็นละกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าหลายๆคนก็กำลังหาอยู่ตอนนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสำคัญมากๆนะครับวงน้องถ้าไม่มีโทเค็นตัวนี้จะไม่สามารถแลกของฟรีได้นะครับพี่ก็เลยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าสำคัญมากๆนะครับเนาะเราจะได้หาโทเค็นนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสอนหาโทเค็นแบบละเอียดเลยละกันนะครับเนาะว่าหาได้จากจุดไหนบ้างหาได้จากไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหนึ่งวันสามารถรับได้กี่อันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเราเริ่มไปหาโทเค็นกันเลยดีกว่านะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนคงรอคอยแล้วนะครับเนาะว่าเวลานี้นะครับเนาะก็คืออยากรู้สุดๆแล้วนะครับเนาะว่าโทเค็นหาได้จากไหนบ้างนะครับเนาะเราก็โทเค็นสามารถรับได้ยังไงบ้างนะครับวงน้องก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะหาไม่ได้ยากเลยนะครับให้เราจิ้มเข้ามานะครับเนาะ choice กิจกรรมแล้วจิ้มเข้ามาในตัวที่สามตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ choice ที่สามนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้หาโทเค็นจาก choice ที่สามนะครับเนาะก็เป็นจุดแรกนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่ามัวแต่ดีใจนะครับเนาะว่าจะได้ของฟรีนะครับเอาเวลาดีใจไปหาโทเค็นดีกว่านะครับวงน้องก็คือให้จิ้มเข้าไป choice ที่สามนะครับเนาะแล้วให้อ่านกิจกรรมหรือว่าให้อ่านภารกิจรายวันนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละวันนะครับเนาะภารกิจจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถรับโทเค็นได้จากจุดนี้นะครับเนาะแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะจุดอื่นจะไม่สามารถรับได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือจะมีแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของโทเค็นดอกไม้ไฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเนาะมาอ่านภารกิจตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสะสมได้เลยนะครับเนาะก็หนึ่งวันนะครับเนาะเราสามารถรับได้นะครับก็ห้าโทเค็นนะครับวงน้องก็เท่ากับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากได้โทเค็นนะครับเยอะๆก็คือพี่แนะนำเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้เยอะๆนะครับก็ให้เราสะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะส่วนใครนะครับที่แบบว่าอยากได้โทเค็นนะครับเรื่อยๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะหนึ่งวันรับได้ห้าโทเค็นนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่มีทางลัดนะครับแล้วก็ ไม่มีจุดอื่นนะครับน้องๆจะสามารถรับได้แค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะรับได้แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับเนาะหนึ่งวันสามารถรับได้ห้าโทเค็นนะครับส่วนใครที่แบบว่ารับได้เป็นร้อยๆนะครับเนาะก็คือไม่จริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะจะรับได้แค่วันละห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะก็ไม่มีขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับก็คือถ้าอยากได้ของฟรีๆในกิจกรรมนะครับเนาะเราต้องได้หาโทเค็นตามนี้นะครับเนาะหนึ่งวันได้ห้าอันเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้เกินนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าดีใจแทนสายฟรีด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าสายฟรีได้รับของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะเรารับโทเค็นได้แล้วนะครับก็สามารถไปแลกของฟรีได้นะครับเนาะแต่กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็ให้เราเลื่อนอ่านได้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือกระเป๋าเป็นน้อยตัวนี้นะครับใครรับแล้วบ้างนะครับเนาะก็คือใครได้รับแล้วบ้างนะครับถ้ามีคนไหนรับแล้วคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าได้รับแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin กระทะนะครับเนาะแล้วก็บัตรเพชรบัตรปืนตัวนี้นะครับน้องก็ง่ายๆเลยนะครับวงน้องกิจกรรมนะครับน้องก็แค่ Booyah ให้ได้นะครับเนาะห้าครั้งเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของ skin นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin กระทะตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับเนาะเป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะไม่ได้เอาของเก่านะครับเนาะมาย้อมสีขายนะครับวงน้องก็เป็น skin ใหม่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็เป็นกระทะตัวนี้นะครับเนาะไปชนะให้ได้ห้าเกมเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของ skin มีดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นไอศครีมนะครับวงน้องที่แบบว่านี่เลยนะครับเนาะจะเป็นข้าวโพดประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของอันขาวๆนะครับเนาะอยู่ด้านปลายด้วยนะครับก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับวงน้องก็สักมาละกันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับสามารถรับได้ฟรีๆนะครับก็คือเราแค่สังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะยี่สิบห้าตัวเท่านั้นนะครับก็มีทางด้านของโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะโหมดธรรมดาก็ได้โหมด rank ก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไปสังหารในโหมดอะไรก็ได้นะครับเนาะยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่มาสอนหาโทเค็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โทเค็นนะครับเนาะก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถหาได้แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะไม่มีจุดอื่นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถือว่ามาสอนหาโทเค็นมารีวิวของฟรีๆให้ละกันนะครับเนาะมารีวิวกิจกรรมฟรีๆให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะถ้าชอบก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ วันพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับเนาะก็คือตอนเช้าเลยนะครับเพราะว่าพี่จะมาแจกของให้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีก็อย่าพลาดกันละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆที่สำคัญก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะถ้าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนมาคอมเมนต์นะครับว่าเข้ามาของไม่ทันนะครับเนาะถ้าเข้ามาของไม่ทันกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย